เดินสวยๆมาหาแม่ลูก เดินสวยๆ สวยที่สุด ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อน้องพิชชี่
พิชชี่เลือกพวงสวยที่สุดมาให้คุณแม่
ให้ สอนมาก
ไม่ต้องทอนค่ะลูกเดิน full turn ไปสวยๆนะ เดินสวยๆมาหาแม่ลูก เดินสวยๆ สวยที่สุด ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อน้อง
พิชชี่เลือกพวงสวยที่สุดมาให้คุณแม่
เอาดาวเรือง
อันไหนก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่ไฟเขียวหนู เอาพวงเดียวลูก
เห็นเคสแม่เป็นนางเงือกเอาปลา
ไม่ต้องทอนค่ะลูกเดิน full turn ไปสวยๆนะ เดินสวยๆ สวยที่สุด ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อน้อง
พิชชี่เลือกพวงสวยที่สุดมาให้คุณแม่
เอาดาวเรือง
อันไหนก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่ไฟเขียวหนู เดินสวยๆมาหาแม่ลูก เดินสวยๆ สวยที่สุด ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อน้องพิชชี่
พิชชี่เลือกพวงสวยที่สุดมาให้คุณแม่
เอาดาวเรืองหรืออะไร
อันไหนก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่ไฟเขียวหนู เอาพวงเดียวลูก
เห็นเคสแม่เป็นนางเงือกเอาปลาให้ สอนมาก
ไม่ต้องทอนค่ะลูกเดิน full turn ไปสวยๆนะ